กลับมาในเบรกที่ 2 ตรงนี้กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนผู้ดำเนินรายการในเบรกที่ 2 เราลงพื้นที่ในเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร ตรงนี้เป็นชุมชนบางโคล่ที่มีชุมชนวัดและโรงเรียนอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แค่เดินออกจากบ้านก็ไปมาหาสู่กันได้แล้วครับ ที่เป็นคณะกรรมการวัดอ่ะ อ๋อลูกศิษย์วัด แล้วอ๋อเป็นหลานพี่เหรอ อ๋อ คุณผู้ชมครับทีมงานลูกหนังติดล้อและพี่เชาชาวลิตย่อมดอนครับวันนี้ก็มาที่ชุมชนบางโคล่ตรงนี้คือเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครครับด้านหลังพี่เชาก็เป็นชุมชนบางโคล่ในช่วงปกติอย่างเงี้ยนะครับในแต่ละวันประชาชนที่เขามีบ้านเรือนในชุมชนนะครับก็จะออกไปทำงานกันนะครับแต่วันนี้ทีมงานของเรานะครับมาในส่วนของภารกิจนะครับของกิจกรรมจิตอาสานะครับวันนี้เขาจะนำอาหารเป็นข้าวกล่องนะครับมาแจกบรรดา คนในชุมชนบางโคล่ตรงนี้นะครับและชุมชนตรงนี้ก็ติดกับวัด บางโคล่นอกซึ่งก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับหลวงปู่พุ่มนะครับเราจะเข้าไปกราบพระอาจารย์หลวงปู่พุ่มกันก่อนแล้วก็ทราบว่านะครับเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการด้วยนะครับวันนี้ภารกิจของพี่เชานะครับมาที่ชุมชนบางโคล่นะครับติดกับวัดบางโคล่นอกนะครับเป็นกิจกรรมจิตอาสานะครับไปติดตามกิจกรรมของพวกเรากันครับ
คุณยายอยู่กันกี่คนคะที่บ้าน
อยู่5 คนค่ะ
โอ้5 คนเลย
แต่เขาไปทำงานกันหมด
อ๋อ5 คนไปทำงาน
คุณยายเฝ้าบ้านคนเดียวเหรอคะ
จ้ะ
แล้วสภาสังคมสงเคราะห์เราลงมาหาเมื่อไหร่จำได้ไหม
โอ้นานแล้วค่ะ
นานแล้ว
ประมาณ4 เดือนกว่า
อ๋อมา4 เดือนกว่าแล้วเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวจะได้ไปบอกให้เขาลงมาดูว่าหลังจากที่มาดูคุณป้าแล้วมาช่วยเหลือแล้วมัน ขาดเหลืออะไรนะคะแล้วก็เราจะต้องมาช่วยเหลือยังไงอีกเนาะเราจะดูลูกดูหลานแล้วก็จะมาดูอาชีพให้จะได้ยั่งยืนเนาะว่ามาช่วยเหลือกันยังไงเราจะได้แบบสุขสบายขึ้นนะคะสุขภาพเป็นยังไงตอนนี้
ค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะก็ยังดีแต่เดินได้
อ๋อเดินได้อยู่เนาะนี่คือเอาไม้เท้ามายังเดินได้ออกกำลังกายนะให้แข็งแรงนะสภาสังคมเราจะลงมาดูแลมาช่วยเหลือไหนที่เราช่วยเหลือได้เราจะช่วยเหลือสมใจเนาะค่ะค่ะค่ะแข็งแรงแข็งแรงนะค่ะ
สวัสดี
ค่ะ เอาไอติมพี่เขาตกหมดแล้ว
วันนี้โครงการน้ำพระทัยพระราชทานนำอาหารมามอบให้กับชุมชนวัดบางโคล่นอกเนาะ
ค่ะ
คุณยายมาจากไหนครับ
เนี่ยบ้านอยู่ข้างหลังวัดนี่จ้ะ
อยู่หลังวัดนี่เองเนาะ
จ้ะบ้านอยู่หลังวัดเนี่ย
อยู่กันหลายคนไหมครับคุณยาย
อยู่กัน5 คน
อืมครับ
อยู่กัน5 คน
ใช่ใช่ใช่
เราก็มีอะไรเขาก็มาแจกคนเก่า
ได้ครับ วันนี้ได้ข้าวไปทานหรือยัง
ได้แล้วจ้ะนี่
แล้วเป็นไงบ้างดีใจไหม
ดีใจมากที่เอามา
ดีใจเนาะ ได้ครับคุณยายได้ครับได้ครับ
ให้คนแก่
โอเคนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณยายนะครับขอบคุณรักนะคุณยายขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าหน้าที่ของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และนายกสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้พูดคุยกับพี่ป้าน้าอาในชุมชนบางโคล่ แต่ก่อนหน้านั้นได้นำทุนการศึกษาไปมอบให้กับโรงเรียนวัดบางโคล่นอก ซึ่งก็มีคณะครูและน้องๆนักเรียนให้การต้อนรับอย่างดีก็ต้องบอกว่าคณะจิตอาสาคงจะต้องอยู่ตรงนี้ค่อนวันซึ่งในช่วงพักเที่ยงเราขอตั้งโต๊ะพูดคุยเป็นการพักเบรกอาหารกลางวันกันหน่อยครับ
สมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ ที่มาจัดโครงการวันนี้ก็จะขอแนะนำคณะกรรมการของสมาคมนะคะ
ดิฉันตำแหน่งเป็นกรรมการในสมาคมค่ะ ดิฉันประทับใจท่านนายกค่ะ ที่ท่านทำจริง ออกหน่วยจริง แล้วก็ได้มาเจอกับชาวบ้านตัวจริง เสียงจริง ดิฉันตั้งใจว่าจะอยู่ไปเรื่อยๆ จะไม่ออกแล้วค่ะ <laughs> จากความจริงใจค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สิริจันทร์สรุติอังกูลนะคะ อดีตดิฉันก็คือผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะตำแหน่งปัจจุบันก็คืออุปนายกของสมาคมสโมสร วัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ ดิฉัน เช่นกันกับคุณขวัญใจนะคะ คือประทับใจในตัวท่านนายกมาก ๆ เพราะว่าท่านทำงานจริง ๆ เป็นเรียกว่าเป็นทีมงานส่วนหนึ่งของทีมงานที่ได้ร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งในกรุงเทพนะคะดิฉันจะ ร่วม มอบทุนการศึกษา แจกของ หรือว่าจะแจกปัจจัยให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงที่ดิฉันได้ไปพบเห็นมา ดิฉันรู้สึกว่าดิฉัน ชื่นใจมากๆที่ได้เห็นผู้ป่วยติดเตียงที่เราได้มอบปัจจัยให้เขาหรือมอบสิ่งของให้เขาแล้วเนี่ย สีหน้าของเขา เขามีความสุขค่ะ
ซึ่งเราไปเยี่ยมแต่ละที่ตามต่างจังหวัดเนี่ยบางบ้านเนี่ยพิการถึง4คน
ใช่
เนาะ4คนที่เราไปซ้ำซ้อน
ค่ะซ้ำซ้อนด้วย
4คน แต่ในบ้านนั้นไม่รู้เลยว่า
ค่ะ
เขาได้สิทธิ์อะไรบ้าง
เขาได้สิทธิ์อะไรบ้างใช่
เรานอกจากเราเอาของไปให้เขาแล้วเนี่ยเรายังได้ให้ความรู้ด้วยว่า
นำความรู้ไปให้เขา
นำความรู้ว่าในบ้านของคนพิการบ้านหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดหลังคาบ้านเขารั่วอย่างเงี้ยเขามีสิทธิ์ที่เราจะมาของงบ
เบิกได้ไหม
เบิกได้ 40,000 ถึงแสนเนี่ยบางทีเขาไม่รู้เลยว่าเขาสามารถได้งบนี้ฟรีๆมีสิทธิของเขาหรือไม่ก็คือคนที่ดูแลคนพิการเนี่ยไม่ทราบเลยว่าตัวเองเนี่ย มีสิทธิ์จะได้เดือนละ 3,000
ได้ค่
ราย
บาททุกเดื
า
ได้
อน
ดูแล
ได้ค่าดูแลทุกเดือนไม่รู้เลยว่าเขาไม่รู้เลยนะคะถ้าเราไม่ไปให้ความรู้หรือให้เขาเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราออกเยี่ยมปุ๊บเนี่ยเราจะได้ความรู้
ใช่ค่ะ
ระยะยาวเลยนะคะ บางบ้านเนี่ยต้องการแพมเพิร์สเนี่ยแต่บางทีว่าคนไปเยี่ยมเนี่ยบางทีเยี่ยมแล้วก็หยุดไปเลยแต่บางทีเราสามารถติดตามผลเขาได้แล้วก็
ต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่องบ้านนี้ต้องการอะไรทุกเดือนเรามารวบรวมกันส่งให้เขาบ้านหลังนี้เลยบ้านนี้ต้องการอะไรเรารวบรวมแล้วส่งซึ่งมันเป็นการทำที่ไม่ใช่ว่าแจกครั้งเดียวแล้วหายเลย
ค่ะ
มันเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องและยาวนานค่ะ
ค่ะ
ก็คือตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ค่ะที่โรงเรียนเปลงนะคะที่เราไป ตอนนั้นเราไปทำอะไรพระป่าเนาะพระป่าการกุศลเพื่อการศึกษาเนาะนั่นแหละเสร็จแล้วเราก็สัญญาว่าเราจะมาลงที่บางคอแหลม
ค่ะผ้าป่า ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็ได้มาลงแล้วแล้วก็เราก็ไปที่ทบ
ค่ะ ทบ5 ตอนนั้นที่ช่วยน้ำท่วม
5 มอบของน้ำท่วม ภาคเหนือเราก็ให้สัญญาว่าเมื่อเสร็จจากภารกิจน้ำท่วมแล้วเนี่ยเราจะลงพื้นที่บางคอแหลมเราก็ได้ทำตามที่เราให้คำมั่นสัญญาไว้แล้วค่ะ
ค่ะ
วัดที่นี่สวยนะคะ
ค่ะสวยมาก
บรรยากาศก็ดีนะคะ
ค่ะ
อากาศดีค่ะ
อากาศดีด้วยและวัดก็สวยงามนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าที่นี่ประวัติวัดเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับวัดที่นี่คะ
ค่ะ วัดบางโคนอกนะคะตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเป็นวัดเก่าแก่ มีหลวงปู่พุ่มเป็นที่สักการะของชาวชุมชน
บรรดาคุณแม่จิตอาสาที่ได้ลงพื้นที่ตามกำหนดของตาราง ซึ่งการทำงานก็ควบคู่กับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ได้นำโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสู่ประชาชนทุกที่ทุกชุมชน
พวกเรามาเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของท่านประธานสภาสังคมสงเคราะห์นะคะร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชซึ่งท่านก็ไปปฏิบัติภารกิจอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้วก็ท่านก็ฝากความห่วงใยนะคะลงมายังชุมชนต่างๆค่ะก็ให้พวกเราเป็นตัวแทนของท่านเดี๋ยวกลับไปก็จะให้น้องๆนะคะติดตามผลว่าหลังจากที่เรามาเยี่ยมแล้วเนี่ย ความเป็นอยู่เป็นยังไงนะคะยังต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมตรงไหนนะคะเดี๋ยวเราจะ ลงมาดูแลเพิ่มเติมนะคะแล้วก็อาจจะประสานหน่วยงานอื่นๆในการลงมาช่วยเพิ่มเติมด้วยค่ะก็วันนี้รู้สึกปลื้มใจนะคะสภาสังคมสงเคราะห์เรานะคะลงชุมชนนะคะสองชุมชนเนาะเมื่อกี้ชุมชนวัดพญาไกร3นะคะเราก็แจกทุนการศึกษาน้องๆไป
มีกี่จุดคะ
นะคะ10 ทุนนะคะแล้วก็อาหารโครงการน้ำพระทัยพระราชทานนะคะแล้วก็มีสมาคมวัฒนธรรมหญิงนะคะ ที่นำขนมนำของเล่นนำอะไรมาแจกน้องๆด้วยนะคะแล้วก็
ทุนการศึกษาด้วย
ทุนการศึกษาด้วยค่ะเราร่วมกันนะคะ
ทุนการศึกษาด้วย ร่วมกัน
แล้วก็มาชุมชนที่2ชุมชนวัดบางโคร่รับฟังชุมชนต้องการความช่วยเหลือตรงไหนมีผู้ป่วยแบบไหนเดี๋ยวเราก็จะนำกลับไปที่สภาสังคมสงเคราะห์เพื่อที่จะให้นักสังคมสงเคราะห์เราติดตามผลต่อไปค่ะ
วัดบางโค ในนามของสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะซึ่งเป็นองค์กรที่ได้ช่วยกับองค์กรของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ลงชุมชนแล้วก็ได้นำของนำขนมโตเกียวนำไอศครีมนำของมาแจกแล้วก็ทุนการศึกษามามอบให้กับที่นี่นะคะเด็กๆนักเรียนที่นี่นะคะคือทุกคนก็มีความสุขมากเลยค่ะที่มาที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ความสุขจากผู้มอบรอยยิ้มจากผู้รับโครงการที่จัดตั้งเพื่อประชาชนเราก็ขอพรจากหลวงปู่พุ่มแห่งวัดบางโคล่นอกแห่งนี้ ได้คุ้มครองปกป้องคณะจิตอาสาตลอดครอบครัวของท่านดังความดีที่ได้ทำในวันนี้ ในช่วงหน้าเราจะไปติดตามการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษที่สนามสุวรรณกิจสปอร์ตคลับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
กิจกรรมฟุตบอลเนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราทำกันมาตลอดนอกจากร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับส่วนที่2ก็คือมอบให้กับ คนผู้ด้อยโอกาสแล้วก็ในพื้นที่นะครับต้องขอบคุณทางเจ้าของสนามด้วยนะครับพี่เบิร์ดแล้วก็พี่ทางทีมลูกหนังติดล้อ